สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮามาตะลุยโคกจ้า อันสภาพการ นี่กับกระต้าพร้อม มีดเคียพร้อมจ้าน้องอุ้ยสิพาพี่พาน้องเฮาไปเก็บเห็ดจ้าไปเก็บเห็ดนำกันจ้าพี่น้องอุ้ยมื้อนี้เป็นตะม่วนอีหลีดิจ้า ไปจ้าไปไปหาเห็ดกันเลย คือปลาที่พากันมาหาจ้านี่ สิเป็นปลาเพก ก็สิพาเปิดปลาเพกอีกจ้า โอ้เจออีกสองดอก สามดอกเลย นี่ นี่จ้า พวกนี้สิออกรสขม นี่
ว่าลาลาวันบุคมจากเม็ดคำแข็ง
อุ้ยโอ้อันนี้เป็นเห็ดเผิ่งตับควายจ้าพี่น้อง นี่เห็ดผึ้งตับควาย ครับ โอ้ยพี่น้องยายเรายานน้องอุ้ยหลง เราพยายามเอินหาอุ้ยโอ้ยพี่น้อง เห็ดเผิ่ง ดอกบักใหญ่ จ้า นี่ ว้าวพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดเผิ่งขานกยุงนะจ้านี่ นี่ เห็ดผึ้งขานกยูงจ้า อย่างงามเลย เราก็สิเปิดหาน้ำปลาเพกจังสิจ้า ว้าว เจออีกแล้ว นี่ก็คือเห็ดผึ้งคือกันจ้านี่ นี่ดอกใหญ่ๆเลย สวยงามมาก วันนี้น้องอุ้ยกับพาพี่พาน้องเขามาเก็บเห็ดจ้า นี่เห็ดกำลังออกเลยจ้านี่อย่างงามจ้า นี่ก็จะเป็นใบตองแห้งอุ้ยก็จะพาเปิดอุ้ยซึบพออีกแล้ว นี่ละจ้าเห็ดผึ้งพี่น้อง เขาก็สิตัดขามันออกจ้า นี่ ฝีมือล้วนๆค่ะ เที่ยวโคกจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยพาพี่น้องมาเที่ยวโคกเด้อบ่ได้พาไปเลี้ยงควายเด้อจ้ามื้อนี้ เก็บเห็ดก้อนจ้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาหาเคลียร์น้ำใบตองแห้งๆสิเปิดออกจ้า ชึบชึบชึบนี่พ่ออีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ นี่ก็คือเห็ดผึ้งเหมือนกัน นี่จ้ะนี่ โอ้ย หาอีกจ้าหาอีกพ่ออีกแล้วนี่จ้า พ่ออีกแล้วจ้าอันนี้เป็นดอกน้อยๆอยู่เลย บ่ดังบ่ได้ ญาติเพิ่นมาญาติ สวงงอแงเหลือแต่อุ้ยผู้เดียวเนาะ จักเพิ่นไปใส่หมดติ หอมคือเห็ดไข่แท้เนาะบาดนี่ จ้านี่ ซึบ พี่น้องอย่าเพิ่งไล่ตาเด้อ บ่ให้ไล่ตาเด้อบ่ให้ไล่ตาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดน้ำกันจ้า ว้าว อืม ตอนนี้กำลัง บุกป่า บุกป่าฝ่าดง เพื่อที่จะหาเห็ดค่ะ ว้ายพี่น้องน้องอุ้ยเจอแจ็คพอต โอ้ยเห็นแจ็คพอตแล้วพี่น้อง ว้ายพี่น้อง ใครเห็ดละโงก หนึ่ง โอ้ย โอ้ย สามแล้ว สี่แล้ว นี่บ่ได้โบกมันจ้ะแต่แต่ดอกมัน นี่ เรียบร้อยโรงเรียนจีน อืม ชื่อดึดชื่ออันนี้ก็ เห็ด เห็ดไอ เห็ด เห็ดเหลืองน้อย เห็ดหำฟาน <laughs> โอ้ยอันนี้ก็เท่าทิ้งอีกแล้วจ้านี่ อันนี้เท่าทิ้งแล้ว โอ้ยยังมีดอกหนุ่มอยู่ โอ้ยแต่เสียดายเนาะจ้ามันเถ่าแหม หาหาพี่น้องหา โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาเหยียบเห็ดมูลเอเล่ผู้น่ะ โอ้ยตะตูนแทะ ทั้งตีนทั้งมือได้เดี๋ยวนี้อุ้ยเอาตีนปลายหากับพ้องกันได้จ้านี่ อืม ชิบพออีกแล้วจ้าไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงกน้อย อืม เก็บดีๆเนาะจ้าพี่น้อง เก็บดีคักจ้า หามุมนี้ก่อน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เพื่อพ่ออีก ดูสิอันนี้คือเห็ดอะไรคะ ว้าวอันนี้ไข่เห็ด เห็ดเห็ดขานกยุงอันน้อยๆ ตะเปาะตะแปะนะคะนี่ค่ะ อืม เพิ่นไปหอดสีใดเราน้องอุ้ยยังวนวนเวียนเวียนอยู่แถวเก่าอยู่จ้านี่ ตะเปาะตะแปะ มันก็จะออกเห็ดทุกเห็ดอุ้ยพี่น้อง อันนี้คือเห็ดกอจ้านี่น้องอุ้ยเลียวเห็นเห็ดกอแล้ว นี่จ้า เห็ดกอดอกแดงๆสวยๆเลยค่ะ นี่ ว้าวว้าวว้าวนี่ ก็คือเห็ดผึ้งอีกแล้วนะคะ เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ ยาย ยายอยู่ไส ยายทำอะไรอยู่ไส จักอุ้ยบ่เห็นคือกัน จักอุ้ยก็วนวนอยู่นี่ วนอยู่นี่มันมีเห็ดหลายอยู่ กับบ่รู้คือกัน <laughs> ว่ามันอยู่เมืองใดแต่ว่า มันก็มีพอได้เก็บแม่ยายน่ะเห็ดเผิงอันน่ะ
นั่นละนั่นละหาเนาะกันน้ำพักเปียกเล็กหนูก็นั่งหา
มันมีเห็ดกออยู่เด้อุ้ยได้เห็ดกอดอกหนึ่ง เจ๊ เจ๊ มิดอิ่มซิมพี่น้องเอ้ยเอิ้นหาไผกับมิดบัดที่นี่ โอ้ย มานำหาเวียวเองรถเด้อบาทนี่ เห็ดหำฟันก็หลาย เป็นเป็นเอาอ่อนเหลืองๆมันออกก็ย่างมาที่นี่เนาะ แซ่บ ชึบ ว้าย อันนี้เห็ดละโงกขาวจ้า อันนี้คือไข่เห็ดละโงกขาว ไข่เห็ดละโงกขาว ได้ไข่มันเลยล่ะ ได้พ่อที่ละมูละสามสี่ไข่ใหญ่ อัน ย้ายยางไก่ไปก็เลยยางน้ำก้น
เห็นไม่จะเห็ดอันเขาเนี่ย
เห็ด อันนี้มันกินได้อยู่แต่มันแห่งดอกไง มันเป็นเห็ดก้นโคก วันนี้วันนี้จะเน้นแต่เห็ดละโงก <laughs> เห็ดยังที่กินได้เอาเรียบละวะจ้ะ นี่ก็คือสภาพรอบๆจ้าของป่าที่น้องอุ้ยมาเก็บเห็ดแถวบ้าน ว้าวพี่น้องคว้าอีกหนึ่งไข่แล้ว นี่ นี่ก็คือไข่เห็ดละโงก ว้าวพี่น้องเอ้ย นี่คือเห็ดผึ้งขานกยูงนะคะ โอ้ยทั้งอันทั้งคอบอกกับยายอยู่ทั้งไก่ทั้งเก็บเห็ดได้พี่น้องนี่ นี่เห็ดเผิงขานกยูงค่ะสวยบ่คะ โอ้ยค่ะค่ะเดี๋ยวสิเปิดกล้องให้เบิ่งเด้อ <laughs> พี่น้อง <laughs> ก็คือไข่เห็ดละโงกนะคะ โอ้ยพี่น้อง ไงทอกำปั้นเลย ไงทอกำปั้นอุ้ยเลย โอ้ย ชึบนี่ เห็นบ่นี่ อันนี้ก็คือเห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าขาวเด้อพี่น้อง นี่เห็ดหน้าขาวจ้ะนี่เห็ดหน้าขาว เอาดินออกพร้อม ต่อไปก็สิเป็น เห็ดละโงกเหลืองเด้อจ้านี่เด้อ นี่เห็ดละโงกเหลืองจ้า ได้สองไข่ค่ะน้อย ได้สองไข่ค่ะ นี่ วางนี่ก่อน เดี๋ยวอุ้ยเอาดอกนี้ก่อนนี่ อุ้ยสิกิมเอามันค่อยได้ดี เดี๋ยวอุ้ยไปตัดเอาดินออกก่อนจ้าที่นี่ อุ้ยสิพาพี่น้องหาเห็ดปวกเอ้ยเห็ดอีหยังเห็ดนาเลยจ้านี่เห็ดนาเลยเด้อจ้าเด้อ เด้อเด้อ หนึ่งดอก วางนี่ก่อนจ้าสองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอกแปดดอกจ้า นี่เห็ดนาแลเด้อจ้าเด้อ ผ่อนพักผ่อนหลังจากเก็บเห็ด ตะละกะตา
มึงอย่ามาหาทายตอนกินนะ
มึงอย่ามาไทยหนาเด้อ
โอ้ยบอกว่าสิทายตอนกินแล้วทายคักๆเหรอเห็นคักๆนี่แหละพี่น้องกินข้าวน้ำบ่
เอาดอกยังไงเนาะเดี๋ยวกับตาหนุ่ยเดี๋ยวมาใส่เป็นนี่ไงล่ะ
โอ้ยเผื่อ เต็ม
เพื่อหนาใหญ่มึง
แซ่บบ่ แซ่บบ่
พอเลยอุ้ย
<laughs> เพราะว่าได้พี่น้องพาไปหาเก็บต่ออีกอยู่เนี่ยไปเก็บเห็ดอีกอยู่เนี่ย จ้าเฮาอิ่มท้องแล้วเฮาก็ลุยตัวจ้าไปเก็บอีกเลยจ้าไปเข้าโคกกันจ้านี่ก็อู้แต่ละคนเต็มตาไปหมดจ้านี่น้อง พูดน่ะป๊าดพี่น้อง พูดน่ะหน้าเราเอาแล้ว ย่างวนไปวนมาหมองเก่า มึงจุ่มนี่รู้บัดเนี่ย พูดน่ะ นี่เห็ดผึ่งไงเห็ดผึ่งตับควายจ้าเนี่ย แต่พังอื่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นจังได พูดน่ะ อู้ พี่น้องเอ้ย
อุ้ยโซ่ที จิตตา เรียละ ย่างหามาจากเราไหม
พี่น้องเอ้ยพี่ปลา
เนี่ยบ่ล่ะ อุ้ย เบิดอีกละเบิดอีก
พี่น้องเอ้ย มึงหน้ากับหลาน พ่อเฮ็ด จ้าพี่น้องหลังจากที่น้องอุ้ยพาเข้าป่าอีกรอบที่สองกะออกมาหารถเนาะจ้ากับเตรียมตัวที่สิกลับบ้านกันแล้วจ้าเบิ่งสภาพแต่ละคนพี่น้องเอ้ยได้พอได้อยากได้กินจ้าอ่าจ้ามื้อนี้ก็เป็นคลิปสบายๆน้องอุ้ยพาพี่พาน้องเข้ามาเก็บเห็ดจ้านี่ก็กระตาของน้องอุ้ยจ้า
ยังไงไหมมันเป็นไหนบุญ
เบิ่งดอกเห็ดเด้อพี่น้องใหญ่คักบอแขนดีดีจ้าคัดสรรเด้อพี่น้องคัดสรรจ้านี่คัดสรรเอาแต่ดอกแ
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆแกงหวานๆเนาะ
เดี๋ยวมึงจะใส่สมแล้ว
ข็งๆจ้า จ้าเป็นคลิปสบายๆจ้า บ่ดอกเห็ดซุมนี้มันหวานนะเขาก็เลยต้องบอกว่าแกงหวานๆอยากบ่ค่ะอยากบ่พี่น้องอยากบ่เนี่ยเห็ดนี่แต่ดอกงามๆเด้อ งามคือว่าเก็บละติ <laughs> น้องดอกเห็ดมันงามคือยังพูมาเก็บละ
หมูนั่นเป็นรักสวรรค์นะ
ทำนี่เหรอ ไปเห็นกระตาใดกระตานั่นอยู่ตัว
อัน ได้เห็ดแล้วก็สิเมียบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมามวนมวนๆเก็บเห็ดโคกจ้า หนีจากกันในบ้านมาสู่โคกจ้าพี่น้องพาพี่น้องย่างเลาะโคกแล้วก็สิพาพี่น้องเมียบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพอกันได้คลิปไหมคลิปหน้ากับ น้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าวันนี้ก็บ๊ายบาย